แห่ชมทั้งประเทศ ยอร์ช ยงศิลป์กวาดรางวัลใหญ่นี้ได้ แทบไม่เชื่อมาไกลมาก แห่ชมทั้งประเทศ ยอร์ช ยงศิลป์กวาดรางวัลใหญ่นี้ได้สำเร็จเป็นศิลปินเด็กคนแรก ความพยายามไม่เคยทรยศใคร คำนี้ไม่เกินจริงมากไปสำหรับยอร์ช ยงศิลป์ วงศ์พนิชนนท์ นักแสดงหนุ่มจากเมืองไทยที่บินไปตามฝันไกลถึงเกาหลีใต้ แม้ต้องเคยผิดหวังแต่ไม่หยุดที่จะวิ่งตามเป้าหมายของตัวเอง และในที่สุดก็ทำสำเร็จได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง พี โอ ดับเบิลยู บอยกรุ๊ปหน้าใหม่แห่ง เคป๊อป ภายใต้สังกัด Gate Entertainment ค่ายใหม่ของศิลปินดังคิมฮันบินหรือ บี ไอ โดยเขาสร้างกระแสฮือฮาให้แฟนๆที่คอยติดตามเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวได้โพสต์ภาพเปิดตัวยืนยันเป็นศิลปินในสังกัด โดยมีสมาชิก ห้า คนได้แก่ยอร์ช ยงศิลป์ ฮยอนบิน จองบิน ดงยอน และฮง มีการปล่อย เอ็ม วี เพลงเดบิวต์ Favorite ออกมาก่อนจะมี showcase เปิดตัวพวกเขาอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกหก ท่ามกลางกระแสตอบรับจากแฟนเพลงอย่างดี ดาราเด็กสุดฮอตเกิดวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นเด็กไทยอีกคนหนึ่งที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถ แจ้งเกิดในวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กผลงานสร้างชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศกับบทวันเฉลิม หรือไอวันวัยเด็กลูกชายคนโตของแม่ลำยอง ที่รับบทโดยนุ่นวรนุชในละครทองเนื้อเก้า พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกกวาดการันตีความสามารถด้วยการคว้ารางวัลจากหลายเวที อาทิ คมชัดลึกอวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด สีสันบันเทิงอวอร์ด สองพันสิบสาม เอ็ม ไทย Top Talk About สองพันสิบสี่ The Nine Fever Award สองพันสิบสี่ สยามดาราสตาร์อวอร์ด สองพันสิบสี่ รางวัลพิฆเนศครั้งที่ สาม และอื่นๆ หลังจากนั้นมีผลงานแสดงเข้ามาหลายเรื่อง รวมไปถึงงานโฆษณาและงานถ่ายแบบ เรียกได้ว่าขึ้นแท่นหนุ่มฮอตตั้งแต่เด็ก เส้นทางศิลปินที่กว่าจะมาถึงวันนี้ ยอร์ชฉายแววศิลปินมาตั้งแต่เด็ก ชอบร้องชอบเต้นตั้งใจฝึกฝนจนเก่งและเข้าตาค่ายดังไปจีบเป็นเด็กฝึก บวกกับความฝันที่อยากเป็นนักร้องเลยเลือกคว้าทุกโอกาสที่เข้ามา แม้จะเผชิญความผิดหวังบ้าง แต่ก็ไม่เคยหยุดสานฝันของตัวเองจนไปถึงเป้าหมายสำเร็จ เขาเคยสร้างความฮือฮาสะเทือนด้อมแม่ๆที่เมืองไทย หลังถูกเปิดตัวในฐานะ member ลับของเทนนี่เอ เด็กเทนเตรียมเดบิวต์ค่าย Big Hit Music สังกัดเดียวกับวง บี ที เอส แต่ไม่นานโปรเจกต์ดังกล่าวก็ถูกยุบลง และบินกลับมาทำงานที่เมืองไทยช่วงหนึ่ง เรียกว่าปังไม่น้อยมีงานเข้ารัวๆ และได้เปิดบริษัทของตัวเอง ยอร์ช อินเตอร์เทนเมนต์ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี พร้อมเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวกับเพลงเซเว่น ก่อนที่โชคชะตาจะพายอร์ชกลับสู่เส้นทางศิลปินเคป๊อปอีกครั้ง เมื่อมีโอกาสได้ขึ้นเวทีเป็น guest พิเศษให้กับฮันบินในคอนเสิร์ต บี ไอ สองพั พันยี่สิบสาม Asia Tour และคาดว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของการร่วมงานกันครั้งนี้ จากนั้นเขาก็หายหน้าไปพักหนึ่งก่อนจะเปิดตัวฮือฮาอีกครั้งวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกหก โพสต์อินสตาแกรมเปิดตัวศิลปินหนึ่งในสมาชิกวง พี โอ ดับเบิลยู ในสังกัด เกต Entertainment ภายใต้การดูแลบริหารโดยคิมฮันบิน ก่อนจะมีการเปิดตัวเป็นทางการกับเกาหลีใต้ และ showcase สู่สายตาแฟนเพลงทั่วโลกในวันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกหก พร้อมเพลงเดบิวต์อย่างเพลง Favorite ที่ได้เห็นความสดใสของทั้ง ห้า หนุ่มที่กำลังคว้าใจแฟนเพลงและขึ้นแท่นบอยกรุ๊ปที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากอีกด้วย